โอเคครับ ก็ คำถามของป .สาม นะครับ วันนี้ก็ถาม คำถามที่ถามซ้ำกันมามากที่สุดก็คือเปิดเทอม ตอนไหนใช่ไหมครับ ก็ต้องรอครับ ก็อย่างที่บอกสัญญาณคือถ้ามัธยมเปิดได้ประถมก็จะเปิดตามมาครับ ก็รอดูนะครับ ปีหน้าลองดูปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็เรียนที่บ้านไปก่อนแล้วก็หยุดปีใหม่ นะครับ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ปีหน้าอาจจะนัดมาเจอกัน ส่วน คำถามอื่นๆ อยากให้มีแบบทดสอบบททดสอบ ก็คือมีแล้วครับ บททดสอบก็คือที่ให้ทำเนี่ยครับ คือบททดสอบ แต่ว่าครูไม่ได้ ฟิกว่าข้อนี้ถูกหรือผิดสังเกตดูนะครับ ก็คือตอบได้ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ตอบถูกก็ได้ หรือบางอันให้ติ๊กเนี่ยครูก็ไม่ได้เฉลยครับ แต่ว่าถ้าข้อไหนที่ตอบผิดกันเยอะๆ เดี๋ยวครูจะมาเฉลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าครูไม่อยากฟิกให้มันถูกผิดมาก เพราะว่าเรียนแบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะยังเข้าใจไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นครูจะถามคำถามกว้างๆ มีหลายคำตอบครับ ไม่ต้องห่วงพิมพ์ตอบมาได้เลย เด็กจะได้ความรู้จากการค้นหาใช่ไหม อันนี้ผู้ปกครองน่าจะถาม ก็ การที่เราค้นหาสิ่งต่างๆเนี่ยครับ มันได้ความรู้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น ครูเนี่ยไม่ได้บังคับว่า จะต้องค้นหานะ แต่ว่าการค้นหาเนี่ย ถ้าเราค้นหาด้วยตัวเอง เราไม่ได้เดามั่ว เราไม่ได้ลอกใครเนี่ย ถ้าเราค้นหาเนี่ย ยังไงก็ได้ความรู้ครับ ก็ แต่ถ้าสงสัยตรงไหน ถ้าเราไม่สะดวกค้นหาจริงๆ ก็ถามคุณครูได้เลยนะครับ ถามมาที่ไลน์ผมได้ โอเคนะครับ อยากรู้ว่าส่งงานครบหรือไม่ ก็อันนี้เป็นอาจจะไม่เหมือนวิชาอื่นนะครับ วิชาครูเนี่ย สิ้นเทอม เดี๋ยวครูจะรวบรวมคะแนน คือตอนนี้ก็มีบางคนส่งบ้างไม่ส่งบ้าง บางคนส่งครบ บางคนไม่ส่งเลย ถ้าสิ้นเทอมเนี่ยครับ ครูครูมาดูคะแนน แล้วพบว่าเด็กคนไหนเนี่ยคะแนนไม่ถึงครึ่ง เดี๋ยวครูจะตามเองครับ ส่วนถ้าใครที่ ส่งแล้วคะแนนเกินครึ่งไม่ตกแน่นอนสำหรับส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณที่มันจะรวมกับวิทย์นะครับ ถ้าส่วนของวิทยาการคำนวณเกินครึ่งเนี่ยครูก็จะไม่ไม่ไม่ตามนะครับ เพราะว่าไม่อยากเพิ่มภาระให้ผู้ปกครองและนักเรียน นะครับ ก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสครับทำส่งให้ได้มากที่สุด นะครับผม อ่าครับป สาม นะครับ ก็ จะสิ้นปีแล้ว นะครับ ก็วันนี้เรามาเรียนเรื่องเบาๆง่ายๆแล้วกันครับ ขั้นตอนกระอ่าขั้นตอนการประมวลผลข้อมูล ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลเนี่ยถามว่าเอ๊ะมันคืออะไร คือเอาเอาคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ย ข้อมูลเนี่ย เวลาจะประมวลผลเนี่ย มันก็จะมีกระบวนการของมันคือรับข้อมูลมาก่อน แล้วก็ประมวลผล หลังจากนั้นก็ส่งออกข้อมูล แต่ของคนก็ต้องมีขั้นตอนประมวลผลข้อมูลเหมือนกันครับ โดยการที่ว่าเราใช้คนเนี่ยนะครับ เป็นการประมวลผลข้อมูล ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลมีอยู่สามขั้นตอนครับ หนึ่ง ต้อง input ก่อน ซึ่งถ้าไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย คนเราจะ input ยังไง คือเราต้องหาข้อมูล เพื่อมาใส่การประมวลผลของเรา หาข้อมูล หาข้อมูล เราอยากรู้อะไรหา แล้วก็มาขั้นที่สองคือ process ของมัน คือเราจะมาคิดคำนวณ เรียงลำดับ ประมวลผลต่างๆ คือเอาข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ย มาทำตามขั้นตอนที่สองนี้ process มัน โอเคนะครับ ขั้นตอนที่สาม output ก็คือเมื่อเรา process มันประมวลผลข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ส่งออกข้อมูลของมันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งออกกับข้อมูลที่เราหามามันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะผ่านการคิดคำนวณผ่านการเรียงลำดับอะไรมาแล้วนะครับผม ตัวอย่าง อ่ะสมมุติว่าอันนี้คือข้อมูลที่เราหามาได้ หมูแมวไก่นกกุ้งปลาหมึก หอย งู พวกนี้นี่คือข้อมูลที่เราหามาได้ และเราจะเอามาประมวลผลตรงนี้ มันก็ประมวลเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็จะจัดเรียงเป็นบัญชีรายชื่อสัตว์ในคลองสวน มันก็จะหาง่ายขึ้นเพราะเราเรียงแล้ว เอาตัวเล็กขึ้นก่อน เอาตัวใหญ่ๆไว้ท้ายๆแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ หรือ ตัวอย่างที่สอง นักเรียนชั้นป สาม ทั้งหมดเลย ทุกคนเลยครับ เกือบร้อยคน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันจะหายากมาก อย่างเวลาเราจะหาเด็กคนนี้เนี่ย ต้องมาไล่ดูตั้งหนึ่งจากหนึ่งร้อยเนี่ยมันยาก เราก็มา process จัดเรียงใหม่ และแบ่งเป็นสองห้องเป็นสามทับหนึ่ง สามทับสอง ในอนาคตอาจจะมีสามทับสามอะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือการเห็นไหมครับ ข้อมูลจะไม่เหมือนกัน วันนี้เนี่ยเราเรียนเพื่อให้รู้เฉยๆว่าเดี๋ยวมันจะมีการ process ของมันอยู่นะครับ ซึ่งครั้งหน้าเราจะมาเรียนวิธีแรกกัน ว่าเราจะมาประมวลผลแบบไหน วันนี้ก็เอาแค่นี้ให้เราเข้าใจก่อนครับผม